เอา
เรียกอากาศครึ้ม
จริงๆ ก็คือหอตกด้วยเหรอ
อุ้ยตกนานด้วยค่ะ นี่ไงเส้นใหญ่กับเส้นเล็กเหรอ ลูกค้าขอเพิ่มให้ได้หมดเลยค่ะ
แต่ลูกชายบอกว่าแม่วางมือได้แล้ว แม่ทำไหวแม่ต้องทำ
น้ำใส
บางทีก็ใช้ตะไคร้ขยี้ ที่ชื่อจะตั้งไอ้ลูกสาวมันบอกว่าหนูตั้งก๋วยเตี๋ยวเรือหลงคลอง แล้วคนก็หลงมากินกันเลยชื่อนั้นเลย
ชื่อนั่นแหละ
จ้ะ
เป็นไงลูกค้าว่าไงบ้างครับเรื่องของชื่อก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เขาบางคนเขาถามเขาก็งงนะเขาถามว่าทำไมตั้งชื่อหลงคลอง ทีนี้ป้าก็เลยบอกว่ามันไม่มีคลอง ก็เลยชื่อหลงคลองค่ะแต่คนน่ะก็หลงมากินก็เลยบอก
กินเหมือนกัน
จ้ะหลงมากินเยอะ
แล้วสูตรของป้าที่ทำนี่เป็นสูตรของเราเองหรือว่าคิดไง
สูตรของเราเองค่ะ
กี่ปีแล้วครับ
คะ
กี่ปีแล้วครับ
ขายมาตั้งแต่พศอะไรไอ้โก้เกิดโน
25
25นี่แหละ25ไม่25 24 24
24 2524
จ้ะ จ้ะประมาณนี้แหละ
แต่ตอนนั้นเป็นน้ำใส
เป็นน้ำใส ขายแบบฟืนไปไหมฟืนอะไรเนี่ย ทีนี้ก็เลยมาขายเป็นน้ำตกก็
อืม
ทีแรกก็ไม่มีแคบหมูอะไรหรอกก็เลยทำขึ้นกันมาเอง
อืมได้ข่าวว่าแคบหมูที่นี่ถือว่าสุดยอดเลยทำเอง
เจียววันละ20 โล <laughs> จ้ะ
ประมาณ20 โล ขายถุงเท่าไหร่ครับ
ขายถุงละ20 บาทจ้ะ
20 บาทเองนะ ทุก
แต่น้ำมันก็ขายนะน้ำมันหมูก็ขาย
ขายด้วย เห็นบอกที่นี่ทุกอย่างเลยเครื่องปรุงเนี่ยเราทำเองหมดเลย
ทำเองหมดค่ะ
อืม
ทำเองหมดทุกอย่าง
เป็นสูตรเฉพาะตัว
จ้ะ
ได้ข่าวมีคนมาขอซื้อสูตรเยอะ
โอ้ยมีเยอะอยู่แต่ไม่ขาย
ตั้งราคาไว้ไงถ้าเกิดมีคนสนใจ
<laughs> ก็บอกเขาไป50,000เขาตกลงเขาก็เอาตังค์มาให้เลยป้าก็เลยไปสอนเขาอ่ะทีแรกก็นึกว่าเขาจะไม่เอาไง
แล้วก็ไม่สน ครับ
ก็เลยไปสอนเขา
อืม
ไปสอนเขาก็จัดอะไรไม่เป็นหรอกเขาไม่เคยทำ
อืมอืม
ป้าก็ไปสอนอยู่ประมาณ5-6 วันนี้มั้ง
อืม
อยู่8 ริ้วแต่เขาก็ดีดีนะ พอปีใหม่อ่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เขาก็มาหาป้าตลอดเลย ซื้อของมาฝาก ทุกปีเลย
อยากจะเชิญชวนลูกค้าให้มันมาหลงมากินบ้างครับตอนนี้
อยากจะ
เชิญชวนเลยครับให้ชวน
ฮะ
ลูกค้าหน่อยให้ชวนลูกค้าหน่อย
เชิญชวนให้ลูกค้ามากินเยอะๆแบบว่าก็มีแคบหมู อร่อยอร่อย
ไม่มีแต่ได้เต็มถ้วยทุกวันเลยค่ะ
ลองแวะกินเพราะว่าคนเยอะไม่กล้าจอดกินเหมือนกัน
หนูมาจากคำตะโนดเลยค่ะไกลมากเลยค่ะหนูมากินที่นี่
อืมไกลมากเฮ้ยสั่งอะไรครับ
วันนี้เห็นรถน้อยๆแวะหน่อย
เราสั่งอะไรนะ น้ำตกต้มยำไข่
น้ำตกต้มยำไข่
พิเศษด้วยค่ะมี
พิเศษนะ
ฮะ
ถ้วยพิเศษเท่านี้เลยค่ะ
อืม
มาจาก
แล้วนี้ไม่เหลือแล้ว
ไอ้กระบิน
อะไรนะครับ
แต่มันหมดแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรสั่งมาก็ได้ดีนะ
ได้พูดได้เป็นไรอ่ะ ไม่ใช่แล้วเขาไม่มีใครกล้าออก เอาแห้งอีกชามครับ
เบาได้เบา
เอา
หลงมาแล้วต้องอย่างน้อยสองจาน
มาแล้ว